สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปฮานอยนะคะ ก็จะลงทั้งของแอดแล้วก็ของหลานรวมกันเลยเด้อค่ะ เมื่อก่อนลงแยกอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็อัดเป็นรวมไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามีแค่ช่องเดียวนะคะ แต่เรามีหลากหลายแนวทางที่ต้องลงนะคะ ทุกคน <laughs> ระยะการลงไม่พอนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยรวมคลิปอันไหนรวมได้ก็รวมเนาะ ทุกคนก็ดูๆหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะอยู่ในคลิปเดียวกัน บางทีแอดก็ลืมบอกนะคะ ลืมบอกลืมแจ้งนะคะ แอดแฮงเออหรืออยู่ค่ะ <laughs> แอดแฮงบ่เต็มบาทอยู่ <laughs> ทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางทางช่องนำเสนอเด้อ แอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ <laughs> สายฮานอยนะคะ ปังทุกวันเลยนะคะ ได้ค่ากับข้าวทุกวันนะคะ ชอบแนวทางแอดจัดแนวทางแอดนะคะ ชอบสูตรของหลานจัดสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็จะพยายามนะคะ อัดคลิปนะคะทำแนวทางให้ไวๆเนาะให้ FC นะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ บางครั้งก็อาจจะล่าช้านะคะแอดมินก็ไปอยู่ทูนอยู่แถวสี่หลีบค่ะ เอามาดูกันนะคะ ปังปุริเย่เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ FC นะคะ ที่ช่วงนี้นะคะหมานเฮงปังกันจ้ะ ปังกันนะคะ ช่วงนี้เม็ดเดียวนะคะ แต่แบบนี้ทุกวันคงดีเนาะทุกคนนะคะ เข้าทุกนอยเลยนะคะ เข้าทุกนอยเลยดีใจด้วยนะคะ ท่านที่มาตามเนาะมันก็หลายตัวนะคะ หลายตัวแล้วแต่ FC จะจับเอาได้เลยนะคะ จับเอาในสายรูดก็ดีนะคะ สายเจาะก็ดีหรือว่าจะไปตัวไหนไปตัวเด่นบ่หรือว่าอะไรก็ลองพินิจพิจารณานะคะ หรือว่าจะไปตัววินนะคะ ลองหาจับเอาโลดค่ะ ผู้ใดมักแนวใดเนาะจะทุกคนเนาะช่องของแอดนี่โอ้ยหลากหลายแนวทางค่ะ 69 นะคะแอดก็เจาะเข้านะคะ 69 89 61 นะคะ ก็เจาะเข้า3หน่อยเลยนะคะ 690 นะคะ แตก 3 ตัวตรงนะคะ แตก 3 ตัวตรงฮานอยกาชาดนะคะกรีดการ์ดกันไปนะคะข่อยคือเจ็บแขวเถอะวะ <laughs> ขออภัยนะคะทุกคนโอ้เจ็บฟันนะคะ เล็กมันดึงแขวแล้วได้ว่าหลอด อ้าว ขออภัยค่ะทุกคน เอามากันดูกันเลยนะคะทุกคน โอ้ แอดเจ็บปาก เหล็กมันดึงปาก ดึงแข้ว โอ้ ปวด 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 นี่นะคะทุกคนนะคะ นอยปกนะคะ ก็เข้าไปที่ 9 เนาะ นอยพี่ VIP นะคะ 69 นะคะ โอ้ ฮอตปังปุริเยเลยนะคะ 61 นะคะ พิเศษนะคะ ก็แตกสองนอยแล้วนะคะ เอ้ย สองนอยว่า 2 วันติดนะคะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย หมานแบบนี้อีกนะคะ สักวันนะคะ อุ้ย เข้าอาทิตย์หนึ่งคือสิดีเนาะทุกคนเนาะ มันสิแม่นบ่ล่ะ <laughs> มันสิแม่นบ่ล่ะค่ะ เบิ่งเอาเด้อ ชอบแนวทางแอดนะคะ ก็จัดนะคะ จัดของแอดนะคะ ชอบแนวทางหลานก็จัดของหลานค่ะ เจ็บแข้ว เจ็บปากค่ะ เว้ามากหลาย <laughs> เว้ามากหลาย ชัดเจนดีไหมเนาะทุกคนนะคะ เสียงดังฟังชัดดีไหมนะคะ มาดูฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมนะคะ เด่นนะคะ 901 นะคะ 90 99 98 นะคะ 00 06 08 นะคะ 16 18 10 นะคะทุกคน 96 18 072 นะคะ 901 900 991 990 นะคะ 801 800 891 890 นะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าแอดจับได้เบิ้ลได้หามนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามค่ะทุกคนนะคะ เบิ้ลสองคู่เลยนะคะ เบิ้ลเยอะจังเลยนะคะ มันสิแม่นบ่ค่ะ สูตรมันให้แบบนี้นะคะ เม็ดเดียวแอดให้ 23 นะคะ กัน 20 นะคะ กัน 20 แล้วก็ 21 นะคะ 20 21 นะคะ เพราะว่าจับ 23 ได้เยอะเลยนะคะนี่ ทำไมเด่นแยกมันเด่นที่ 23 เยอะจังนะคะ สูตรแอดนะคะ ไม่รู้จะมายังไงนะคะ วันอาทิตย์ซะด้วยเนาะ จักสิหมู่หรือจาล่ะค่ะ วันหยุดนะคะ โตไผโตมันเด้อจ้ะ วันหยุด ขนาดวันธรรมดายังน่ากลัวเลยนะคะ นอยกิจ 34 นะคะ นอยกาชาด 03 นอยพิเศษ 45 นะคะ นอยสามัคคี 23 นอยพัฒนา 23 ปกติ 23 VIP 23 แอดให้ 23 เม็ดเดียวโลดเด้อจ้ะ มันจับได้ 23 นะคะ มันจับได้ 23 เยอะนะคะ แอดก็ให้ 23 เม็ดเดียวจบข่าวค่ะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เลขธูปนะคะ 783 วันนี้ขี้เกียจแปลงให้นะคะ ใครชอบก็แปลงกันเอาเองเด้อ แปลงกันเอาเองค่ะ ผู้ใดสิแปลงได้เนาะ แปลงกันเอาเองเด้อ ผู้ใดมักจ้ะ <laughs> แอดขี้คร้านเขียนแปลงค่ะวันนี้ มันแปลงได้เยอะนะคะ แปลงได้เยอะแล้วแต่ค่ะ ลางมื้อก็มักหลายตัวเนาะ เอามาดูสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานเจ้าแม่ให้ตัวเดิมนะคะ เจ้าแม่ให้ตัวเดิมเลยนะคะ นี่เนาะ 2 นะคะ นางบอกว่ามันยังไม่มานะคะ มันจะตามตูดเหมือน E7 อะ E7 E76 E73 อะค่ะ นี่นะคะ ทุกคน นางก็เจาะเข้าหลายอันเลยนะคะ เจาะเข้า 61 พิเศษนะคะ 89 ปกติ 69 VIP นะคะ 69 VIP 89 สามัคคี สามัคคีนี่แตกทุกวันเลยนะคะ 89 เนาะ สามัคคี แล้วก็ 21 นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ 21 พัฒนานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไปแตกนอยพวกนั้น โอ้ เจาะเข้าฮานอยเลยนะคะ หลานก็เจาะเข้าฮานอยเลยนะคะ ปังปุริเย่เลย หลานก็เจาะเข้าเยอะนะคะ วันนี้นะคะ แต่ว่า 2 มาแค่นอยเดียวนะคะ มันว่า นางว่า 2 มันยังไม่นี่นะคะ มันก็จะตามตูดอีกเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะ ผู้ใดมักก็จั่งจัดจั่งตามนะคะ มักตามตูดอีหลาย นางก็เลยให้ตัวเก่าว่าซั่นนะคะ นี่ตัวเดิมนะคะ 2 เม็ดเดียวนะคะ เด่น 692 นะคะ เด่น 692 ค่ะทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็ออกวนอยู่นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ นางก็ให้ตัวเดิมเลยนะคะ 9262 นะคะ 6925 นะคะ ตัวเน้นก็คือ 92 เนาะ ตัวเน้น 92 ค่ะทุกคน 9262 นะคะ 692 862 196 แล้วก็ 925 นะคะ นี่ แคปไว้เบิ่งโลดจ้ะ 952 นะคะ 952 เนาะ 6148 นะคะ 952 6148 ค่ะทุกคนนะคะ 28 528 นะคะ 21 นะคะ 214 เนาะ 91 591 98 985 นะคะ แถมนะคะ 95 956 นะคะ 65 865 นะคะ 68 68 689 นะคะ 61 นะคะ 681 ค่ะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ วิเคราะห์กันเบิ่งเด้อ มักอยู่บ่จ้ะ ถ้ามักก็จั่งจัดจั่งตามค่ะ บ่มักก็ตามคือเก่า <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า